เลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของผู้สูงอายุนี่ก็เป็นประเด็นกองทุน เพราะฉะนั้นตรงนี้แทบจะได้ใช้งบประมาณไม่ไม่กี่บาท
อสมเจ็ดสิบสองคนผลงานร้อยละร้อยนะคะส่วนของตำบลหนองม่วงนะคะ
มีการจัดกิจกรรมก็คือมีการ
ค่ะซึ่งแล้วก็ในโภชนาการอาหารนะคะก็มีผลลัพธ์ เป็นไม้เท้า ศักดิ์สิทธิ์นะคะอาจารย์
ชุดเลยใครมีไม้เท้ามาชูดรัมเมเยอร์เนี่ยกีฬาสาธารณสุขเรานะพอโบสวยๆอยู่แล้วเนี่ยใช่ไหม เออใครมีรุ่นไหนก็มา
จะเป็น ตำบลชื่นชมกับตำบลทุกที่นะครับทั้ง กลุ่มที่ กับกลุ่มที่ได้รับความเดือดร้อน เช่นเมื่อ
ทุกสองเดือนนะคะส่วนในระดับตำบลเราก็จะมีคณะกรรมการระดับทั้งหมดสามเครื่องก็ตรวจในชุมชนเน้นที่สองตำบลนี้ก่อนแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการของกลุ่มที่เป็นสามกล่องหลักที่ในงานของสาธารณสุขเราจะมีพ่อพระแม่ฮักแล้วก็ไม่
ห้าท่านต่อหนึ่งคนท้องหญิงตั้งครรภ์ค่ะดูแล ค่ะ
รู้จักการจัดการขยะเปียกอาหารที่เหลือจากการรับประทานอาหาร
จังหวัดมหาสารคามท่านสมิวิถีพอเพียงค่ะซึ่งงานในวันนี้นะคะของท่านพรสิทธิ์ทวยนันท์ค่ะรองนายแพทย์สาธารณสุขจะขอเรียนเชิญท่านพรสิทธิ์ทวยนันท์รองขอเรียนเชิญ ขอเรียนเชิญ
เรียน ดรนาทีให้กับประชาชนทุกกลุ่มตำบลเปี่ยมสุขด้วยวิธีพอเพียงจำนวนหกประเภทประเภทละสามรางวัล